คนเดียวเอาไม่ได้ไม่ได้โกรธแต่ละคนเขาจะได้
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะมาดู
เออต้องช่วย
ในการเล่นเกมนินจาเล่นจิตของเราทั้งสองคนนะครับผม
มันก็ต้อง ทำไปเถอะ ทำไมมันมีคนรับอะได้
แต่ว่า เมื่อวานที่ตูเนี่ยหายเนี่ย
เอาไป
ก็เพราะว่าแบตกูหมด
ประกันไม่ต้อง
มันเอาไม่ผ่านไม่รับ
เข้าใจนะ
ถ้าเยอะ
เอาคนแรกก่อนดีกว่านะมาย
เยอะนี่มันยังไม่ตายมันจะได้ยังไง
อันนี้คือเพื่อนคือมายคนเดียวนะคะ
ต้องตาย
มันแก่ชราที่รับไม่ได้
คนเดียวที่เล่น นินจานะครับที่เป็นเพื่อนกู
มันจะได้แต่คุยสองคนอ่ะ
ก็สวยดีนะเขาน่าเป็นคนเก็บกล่องได้ดีมาก
เดี๋ยวก็โดนสองคนได้ ทำให้เขาสิ
เก็บกล่องดีจริง
ได้แล้วก็ให้ผมคนเดียว
นะคะ
ลูกเราเขาต้องให้ทำ ชื่อเอง ประกันอะไรอยู่
ประกันเขานี่เนี่ยตายจะไปเอาเงินของเขา
โอเค
มีคนข้ามแก่แล้วอ่ะ
เอาเป็นอย่างแรกแล้วกันนะ
ก็เลิกแล้วก็ ไม่ได้เลิกกับชักแย่แล้วมั้ง
10A ครับ
เลยหล่อลง
10QA 1QA ปะ
โอ้พูด
ใช่
อย่าคนนี้เขาบอก
ที่จริง ขอย้อนหลังก่อนได้ไหมอะ
มีใคร
เปล่านาเขาไม่ทำ
ย้อนหลังมันมีไหมวะ
ไปคนเช่า ไอ้แก่ถูกอะไรเนี่ย
เลิกไปแล้ว ใครทำไม่รู้เนี่ย คนของแล้วอ่ะเดี๋ยวเที่ยงบอก
แล้ว
ใครทำ
กูก็ไม่รับ
หลานเขาหรือเปล่า
หลานเขาแล้วมั้ง
คือมันหายเว้ยมึง มันหาย
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณหมอผีคุณมีวิธี
ช่างแม่ง
คือพ่อก็ไปเรียกจกเอาตรงนู้นตรงนี้เขาก็ว่าไง
โอเคพร้อมแล้วเนาะ ตาแรกของอีมาของในการเล่นในเกมนั้นเจนะครับผม
กูหลง จะไม่เอาหมูก็แล้วสั่งเอาแล้ว
คือ 1QA นี่จะสื่อ 1 billion นี่ก็สื่อ 1 T 1 trillion นี่ก็สื่อ
ของเลือกอย่างเงี้ย
Master Ninja Rank ครับผมเซนไซแรง Master เซนไซแรง
เขาก็บอกโอ้โหยายนี่เอาเดียวแล้วเนี่ย
นินจาแรง แรง Master of Shadow
แต่เขาเอาเรา
Animal Acting
อะไรก็ดีให้เรา
Entity Hunter
เขาจ่ายเขา
Tulanda Island
มีคน
Ariel Island
ต้องถามว่าเขาเลือกได้ไหม
Shadow Ranger
เขาบอกได้เอาเลย
Storm Crystal Storm
กูก็บอกให้เลือก
เอ เดโร
กูก็บอกตาไม่ดีเคยเนาะ
Island อ่านยาก
กูบอกเลือกเอาเลยกูไปซื้อของ
มินายชาโดอิสแลนด์ ดาร์กไซจา
ไม่ได้ซื้อเดี๋ยว
ดาก
บอกยายเลือกไม่ได้แล้วหนูเลือกไม่ได้
อน มิเลอร์
ไม่จะรอดก็แล้วแต่กูเขาไปเข้าไปตลาดนัดแม่ค้าก็ยังเดิน
อ่านตามไม่ให้ แล้วตัดฉากไปที่เกิด
หนูเนาะ
ที่ตอนนี้แม่งเล่นยังอยู่นะครับผมชอบเล่น
กูก็น่าเลยงูเลย
เอามาก่อนจำได้ว่าเพื่อนเคยพาตัวมาเล่นอยู่ตอนนี้ก็
กูทะเลาะกันเรื่องเขา บอกเขาจับเอาดีๆให้เขากันยาวเมาพากันแล้วกัน
user ใหม่ของเกม Roblox ตอนนี้ก็ ยังเล่นอยู่นะครับ
ก็พูดกัน
อยากบอกเพื่อนจริงๆ คือสนุกกับเกมนินจาจริงอยากให้ทุกคนเล่น
เออ
เดี๋ยว
เนี่ยยังที่หนักกลัวที่นะ
งั้นเราเล่นแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
อันต่อไปนะครับ อ๋อ อีเมลคิดอะไรมาก ขอโปรดผมเอง ผมชอบอะไรที่มันเป็น <laughs> ผมเล่น FNM ไม่เป็นครับ แต่ผมเล่นอันนี้แทน โอเคนะ ควรจะเห็นนะว่าก็มันไปเยอะแล้ว ไปกันใหญ่แล้วแหละ คือไอ้100กับลูกี้นินจามันหายไปไหนวะ ขอเกินนะครับ ลูกี้นินจา100นินจาสุ กินฮอปเปอร์แลง1,000ยาสุ1,000นะ อิเลตอิสแลนด์อาโดอิสแลนด์1เอ็นยาสุ เม็กซิโกอิสแลนด์สเปซอิสแลนด์ ทูรันดาอิสแลนด์เอนโนอิสแลนด์1บิเลียนยาสุ เชสตอม1 QA เนซสุ1นิชิเลียนเนสุ เชสตอมเนสตอมอิสอัต แองคิลิฟิตอิสแลนด์อันนี้ห้า คือกูไปดวลมาห้านะคะ5ครั้งแล้วอะ แม่งชนะ5ครั้งตัวต่อกันนะคะ ในอันดับหนึ่ง โนหนึ่งอะโนหนึ่ง ดูแค่ใจอะ แล้วก็อีสามตาสุดท้ายมินไนชาโดอิสแลนด์มาสโกโชอิสแลนด์มินเนอร์วันเดอร์แลนด์ เดอร์แลนด์เป็น FNF เดอร์มั่ง วินเนอร์วันเดอร์อิสแลนด์ วันเดอร์แลนด์ทีเดียว ก็หมดแล้วนะครับสำหรับนันดาวของอีบายกับเกิร์ลในการเล่นนินจาเลนเจ็ดเดี๋ยว โชว์ skill แล้วกัน สวยดีนะเท่หมดเลยอ่ะ นี่ rainbow แก๊ง rainbow คุณสิ่งนี้แน่นอน โอเค แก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  เออคือตัวคโน แกกิ้วดีเติบ เย้เย้เย้เดิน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  ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ มันหายไปแล้ว อันนี้คือ this is my skill สบาคนอื่นนั่นจะไปแมปกันหมดแล้วแหละ ไปคุย อันนามหน้าอันนี้ต่อดีกว่า แม่งซื้อดาบไม่ได้แม่งเต็ม ลง ลงเดี๋ยวนี้ลง ลง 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 ลงไป
จะกลับก็ไม่ได้แล้วเขาก็แก่
ก็ไม่เก็บของดีแล้วเก็บดาร์กก่อน
โอ้ยโอ้ไม่เอาอะไรเลย
25
แค่ขา
ถอกโซ มีถอกโซได้แล้วไม่พอ
ได้นะไม่ดีไม่ดี
ไปด่วน ไม่
น้องก็ถึงนะเดี๋ยวนี้นะมีหัวมีเงินทำไม่ได้แล้ว
โคเคนสไมล์ see you
ไปซื้อที่ในถูกก็ใกล้ไปซื้อที่ไหน
and then infinite genuine
ถ้าโตไปเลย
A A R O E O O O E E E N O N N I
แก้วไปทักดูเป็นไงสุกบอกสุกที่ไหนอ่ะ
E A O A R
ใคร
ลูกแก้วแก้ว
R R R
แก้วไหน
โอ้ยหาดูมันเห็นมันไม่สุกแก้ว
O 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 O
ที่มันมาได้ตรงไหน
O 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 E E I R U E E I R
แก้ว คุณ เนี่ยเออแกเดินไป
A E R E R R R
ลงรถเดินกระดกกระดกไป
E I
โอ้ซะ
E E E R U R E E R U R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 
ไอ้ ลูก ที่ไหน แล้ว
อ้าว
E R U R
ใครไม่หรอก
E R E
ฮะเออตาแน่เลย โอ้ยไปจุก
U I E R U U R E E R E E R R
ก่อนเดิน บอกให้ มามั่งใจทำงาน บอกที่บ้านแก
เออ โอ้ซะแกจะไปไหว
เออ แกอยากจะมาหาอะไรกินมั่งไม่พอใจว่าเขาคุยกันไม่ได้ที่เราชอบ
โอ้ โอ้แกมาได้ก็มาสิหลานก็มีอ่ะ
ก็ต้องรถหลานไป
เออ เออเช้านี้มันเคยเนาะมันจะพึ่งได้เนาะ
แกแก่แล้ว ผมงอกแล้ว
เออ ไม่ยังไม่แก่เท่าไหร่
พิเจียนพิเจียน
หมด
อันแดงขอให้ได้อันแดงนะ
มีคนหลังนะ
อันแดง 5%
เออไม่แก่เท่าไหร่ นี่หลานแก่ลูก
เขาไม่เขาบอกคือสิ
เขายังหน้าตาสดใสไม่แก่
แต่ที่ซ้ำกันนี่คือไม่ได้แล้วนะ เอา เพชรอันนี้แล้วกันเสริม ไอ้เอ้ย
มันอยู่ได้นานน่ะ
มองไม่เห็นแล้ว
ไอ้ข้ามยังไม่ตายเลย
เอ็นควบออฟหมด
เจอลมไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมซื้ออัน
เขาบอกว่าเช่าก็ไม่ได้เช่า
เดี๋ยวผมใส่อันนี้แล้วกัน แล้วก็หน้าต่อไปเอา
เออ
อันนี้
ถ้าเราร้อนนั่นนะ
ต่อไปผมจะเอาอันนี้กัน
ก็ตกหลัง
อันนี้ตัวม่วง
เช่าก็ไม่ได้เช่าแล้วเจ้าของเขาจะขายอ่ะ
อะไรนะ Inspect Spark
พูดไอ้ไก่มันพูดอย่างนั้นนะเนาะ
ฮะ
เออ
เขาจะมาห่วงกันยังไงเขาจะส่งยังไงก็ส่งได้ว่า
คือ Spark อะไร คือใส่ไปใส่มามัน
อ้าว
ที่มัน
ทุเรศทุเรศหลังอะ
บั ลลังก์อะที่มันยาว
เออ
ทุลังทุเรศมาก
ไม่ได้ที่มันเจ้าของที่เขาไปซื้อแจ้งไว้
มึงมาทีเดียวเลยเหรอ
เออเขาไปซื้อให้แล้วก็ให้แล้วอ่ะ ที่เขาอ่ะ
มันทุเรศทุลังมากเลยแก
ไป
คือ
ไปแล้วก็
เรา
โก
หาเจ้าของที่
ลองให้แกดาบมันแกม่วง
เออคุ้มไปยังไงเราซื้อก็ไม่ซื้อ
คือผมมีดาบนี้แล้วอะ
เท่านั้น
เออ
เอา
คือไปทางไหนต่อดีอะ
แล้วไปแจ้งเขาที่ว่าไม่ได้เขาทำเขาก็ถูกต้องแล้วล่ะถามนี้
ผมจะไปไหนอะผมจะไปไหนอะผมจะไปไหน
เขาก็ปัก
โอ้ยขึ้นเทสไปเอาแล้วเว้ย
ป้ายไว้แล้วว่าที่
อันแม่ง
ที่ขายอะไรขาย
เฮ้ยเอาของออกก่อนเอาของออกก่อน
เออ
ก่อน
ไอ้ทำไม่ผิดแล้วไอ้แหล่
ไป มาซี่ไป
ทีนี้เขาเอา
ดิสเปซออกหมอให้หมดเฮ้ย
เลย
กูไม่ชอบ
เออต้องให้คุณ ตอนไปแนะนำที่เจ้าของที่อะ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ขายของเขาไม่ได้ที่ของ
เดี๋ยวโดนฟาดเดี๋ยวโดนฟาด
น่ะ
เดี๋ยวโดนฟาดด้วยไม้
บางที่ก็หาน่ะ พูดยังไง
ไอ้นี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อแม่งลอยตัวได้ไม่ก็ลอยตัวได้ทุกคนหรอปะ ไหนวะในใครดูอีกแรงเออบันไดกู บันไดแลน
ที่น้องเสียนะก็ไม่รู้มันไม่ต้องหาเจ้าของที่แล้วว่ามันเป็นยังไงกัน
สกิลแล้วนะ
จะอะไรกัน
คือผมมีแค่นี้จริง
นั่นเขาไปปรับ
อันอื่นผมยังใช้ไม่ได้นะ
เออ ต้องเอารถหลานไป
ผมได้แค่ตรงไหนโอ้ยเหี้ย
ขายแพง
ขอจบคลิปเท่านี้ครับ จบ
หมดนั่นมันต้อง300,000 โอ้ เขาต้องมาหาเจ้าของที่สิ แล้วก็น้ำมันยังต้อง บ่ง